วัสดีค่ะก็จาก
สวัสดีครับ
EP ที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็น EP 1 ที่เราได้ทำการ challenge ในการแข่งติดตั้งกล้องกันนะคะว่า ระหว่างติดตั้งแบบธรรมดากับติดตั้งด้วย Smart Managed Switch ของ Hikvision เนี่ย อะไรจะไวกว่ากัน แล้ววันนี้เรามาใน EP 2 แล้วค่ะ ที่จะมาตอบคำถาม Q&A จากทางบ้านกัน
ข้อแรกนะคะจาก EP ที่ 1 ที่มีการทำ challenge ไปอะทำไมฝั่ง Smart Managed Switch เนี่ยถึงไวขนาดนั้นเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นเอง
4 นาทีแล้วโอเค
ใช่
เราเซต4นาทีคำถามนี้ง่ายมากๆ เพราะว่าในคำถามเนี่ยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นแล้วมันคือจุดประสงค์หลักเลยที่ Hikvision นะคะ ตั้งใจจะผลิตสินค้าตัวนี้ก็คือ Managed Switch ออกมา เพราะว่าเราต้องการที่จะตอบโจทย์ให้ติดตั้งก็ไว service ก็ง่าย ให้ทันท่วงทีกับ end user ที่ประสบปัญหากล้องดับกล้องออฟไลน์นั่นเอง ซึ่งในมุมย้อนกลับมาในมุมของปื้มที่เพิ่งเคยติดตั้งกล้องหรือว่าเซ็ตกล้องเป็นครั้งแรก อันนี้ถือว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ หรือว่าต้องมีความรู้อะไรมากขนาดนั้น คือปื้มแค่กดมือถือขึ้นมามีแอปอยู่แล้ว สแกน QR code ปุ๊บกด next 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 ถัดไปถัดไปโอเค yes no ได้เลย อันนี้คือมุมของปื้มคือมันง่าย แล้วถ้าในมุมของช่างคิดว่ามันง่ายหรือมันไวกว่ายังไงบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วที่ผมทำรอบที่แล้วนะ จะเป็นการเอาอุปกรณ์มาต่อกับตัวจอแล้วก็ใช้เมาส์คลิกคลิกคลิกนะครับ
อ่า
วิธีใหม่ของ Hikvision เนี่ยเป็นการใช้มือถือซึ่งทุกท่านเนี่ยคุ้นชินอยู่แล้วทำให้เรา
ง่าย
ใช่ครับทำให้เราง่าย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันยังมีส่วนช่วยทำให้กระบวนการในการเพิ่มเนี่ยลดขั้นตอนในการทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทำให้เวลาที่ใช้เนี่ยลดลงประมาณนี้
มันด้วยความที่นี้ด้วยไหมคือด้วยความที่ช่างเนี่ยเขาก็ใช้แอป Hik Partner Pro อยู่แล้ว
อือหือ
แล้ว End User เนี่ยเขาดูกล้องเขาก็ใช้แอป Hik Connect อยู่แล้ว มันเลยทำให้พอใครที่ได้ใช้แอปอยู่แล้วมาติดตั้งกล้องด้วยตัวเอง มันมีง่าย มีความง่าย แล้วแอปมัน friendly use มันก็เลยง่าย ง่ายบวกง่ายมันเลยเป็นซุปเปอร์ง่ายกับเป็นง่าย <laughs> ใช่ปะแล้วถ้ากล้องหลักร้อยกว่าตัวนี่มันใช้ด้วยกันได้ไหมปาล์ม
จริงๆ แล้วควรจะได้เพราะว่าระบบ Hikvision เนี่ย support ออกมาให้เพิ่มอุปกรณ์ผ่านตัว Hik Partner Pro Hik Connect อะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าในระบบใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการ config network ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใช้ระบบเดิมๆ วิธีเดิมๆเนี่ยใช้โน้ตบุ๊ก setup เนี่ยจะค่อนข้างยืดหยุ่นมากกว่า ตอบแบบนี้ดีกว่า
แต่มือถือมันก็ง่ายนะอะไรเซ็ตกล้องร้อยกว่าตัวมือถือไม่ได้หรอ
เฮ้ย มันได้แต่มันไม่สะดวก
ได้ มันก็ง่ายไง
มันยากมันต้องมีเงื่อนไขเยอะแยะ
เยอะเลยเหรอแต่เมื่อกี้มันก็ไม่เยอะนะที่เซ็ตอะ
เออ มันเยอะ
งั้นเดี๋ยวก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องคอมแล้วนะ เปิดคอมยังไง เปิด Windows ยังไง เปิดแอปผ่าน PC ใช่ไหมต้องขนาดนั้นเลยปะ
ไม่ต้อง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 
ไม่ต้องขนาดโอเคมันง่ายอะทุกคนแต่ว่าเรียนไม่ทำไม่เป็นนะคะเออ
ถ้าเอา Smart Managed Switch มาใช้แทนรุ่นธรรมดาค่ะ จะช่วยแก้ไขปัญหามากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าเต็ม 10อะให้กี่คะแนนกัน
แปดค่ะ
แต่เช่นกันครับ
เท่ากัน ถ้าในมุมนี้นะ คิดว่ามันแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราสามารถดูได้ในแอปได้เลยว่าถ้ากล้องออฟไลน์เนี่ยมันออฟไลน์หรือออนไลน์ แล้วออฟไลน์ที่พอร์ตไหน แต่เราไม่ได้สามารถลง detail ได้มากว่า มันเป็นที่สายแลนมันเป็นที่กล้องโดยตัวมันเอง หรือมันเป็นที่หนูกัดสายหรือปัจจัยภายนอกอื่นๆเลยให้8คะแนนค่ะ
ในมุมมองผมนะครับ ก็คือต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่ามันมีฟังก์ชันสำหรับตัว Smart Managed Switch เนี่ยข้อที่1เนี่ยก็คือดูว่าอุปกรณ์เนี่ยออฟไลน์ไปนานแค่ไหนแล้ว หรือว่าออนไลน์อยู่ข้อที่2นะครับแต่ละพอร์ตเนี่ยพอร์ตไหนออนไลน์พอร์ตไหนออฟไลน์แล้วก็ที่ออนไลน์อยู่เนี่ย bandwidth ที่ใช้เนี่ยใช้มากกลางหรือว่าน้อยได้อยู่นะครับส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าพอร์ตที่เสียบกล้องพอร์ตนั้นน่ะกล้องเป็นภาพแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อโดดเด่นของ Hikvision เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นยี่ห้อเดียวที่สามารถทำได้อยู่ ส่วนเรื่อง detail ปัญหาว่าเป็นที่อะไรเนี่ยเราก็ต้องมาคิดแล้วก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง
คำถามต่อไปประหยัดไฟมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับการเซตระบบแบบเดิม
อ่ะปาล์มเลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเอา Data Sheet ก็คือข้อมูลอุปกรณ์ทั้งสองรุ่นนะครับที่เทียบเท่าระหว่างตัว smart กับไม่ smart มาลองเทียบกันดูแล้วผลปรากฏว่า
ว่า
ทั้งสองรุ่นกินไฟไม่ต่างกันครับ
จริงปะเนี่ย
จริง
เท่ากันเลยเหรออ่ะถ้า4
โอ้
channel กับ4 channel unmanaged กับ managed เท่ากัน
เท่ากันเลย
อ้าวแล้วงี้ใช้ธรรมดาไปทำไมอ่ะ
16 Channel กับ 16 Channel ก็เท่ากัน
อ่ะโอเคงั้นนี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Smart Managed Switch เพราะว่ากินไฟก็เท่ากันนะคะ แถมยัง Manage ผ่านคลาวด์ได้ ติดตั้งผ่านมือถือได้ แล้วทำไมคุณถึงจะยังไม่ใช้คะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยปลอดภัยยังไงคะ
ค่ะ ก็คือเหมือนประมาณว่า จะมีพี่ช่างใช่ไหมคะ ติดตั้งไปเงี้ยเขาสามารถเซตระบบหลังบ้านได้ แต่ user อ่ะเขาจะมีความกังวลว่าแบบเฮ้ยช่างจะมาแอบดูเราหรือเปล่า เราจะไม่มีพื้นที่ส่วนตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยคำถามนี้เจอมาแบบไม่รู้กว่าร้อยกี่ร้อยคำถาม ไม่ว่าจะเป็นจากทางเซลล์หรือว่าจากทางเราเองที่เจอนะคะคำถามนี้จะบอกเลยว่าตอบง่ายมากๆ ฉะนั้นแล้วนะคะ เราเลยจะให้ทางน้องปาเป็นคนตอบค่ะ
โอเคครับ ถ้าเราใช้แอป Hik Partner Pro เนี่ย ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยจะมี 2 ตัว ตัวหนึ่งเนี่ยเรียกว่า Hik Partner Pro สำหรับช่างติดตั้ง ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็น Hik Connect สำหรับ End User ครับสองตัวนี้ต่างกันยังไง ก็คือในตอนที่ set up ระบบเนี่ยช่างจะใช้ Hik Partner Pro ในการ set up ระบบ ซึ่งข้อมูลลูกค้าเนี่ยข้อมูลอุปกรณ์เนี่ยก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้เซตระบบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะส่งมอบงานให้ลูกค้า เราก็ส่งมอบงานโดยการกดส่งมอบงานในแอป แล้วก็กรอกอีเมลลูกค้าได้เลย ข้อมูลอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยรวมถึงการดูภาพสดการดูย้อนหลังเนี่ยก็จะส่งมอบให้ลูกค้า พอส่งมอบให้ลูกค้าเสร็จช่างติดตั้งเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ในการดูภาพสด หรือว่าภาพย้อนหลังได้แล้วนะครับ สิ่งที่จะทำได้ก็คือดูสถานะอุปกรณ์ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์เท่านั้นเอง
ฉะนั้นสรุปโดยง่ายๆว่าถ้าเราส่งมอบงานแล้วหรือลูกค้าดูกล้องผ่านมือถือของลูกค้าได้แล้ว ช่างจะไม่สามารถดูกล้องได้อีกเลยถูกไหม
ดูไม่ได้แล้ว
จนกว่าจะต้องไปขอ permission หรือว่าขออนุญาต แต่ลูกค้าก็ต้องกดขอเขาเรียกว่าอะไรกดยอมรับด้วยถูกไหม
ต้อง ถูกต้องครับ
ฉะนั้นหมดข้อวิตกกังวลนะคะสำหรับใครที่มีคำถามว่าเอ้ยฉันติดกล้อง Hikvision เราช่างติดตั้งได้ง่ายขนาดนี้ ติดตั้งผ่านมือถือก็ได้เราช่างจะดูผ่านมือถือด้วยกล้องที่บ้านฉันได้ไหมฉันแบบโป๊ะออกมาช่างจะเห็นฉันไหมไม่สามารถดูได้นะคะทุกท่านเป็นที่ปลอดภัยและไร้กังวลได้เลยค่ะ
สุดท้ายค่ะ พูดถึงเรื่องราคากันบ้างค่ะ จากที่ฟังพวกพี่พูดฟังก์ชันกันมาเนี่ย ราคาแรงไหมคะ
ถ้าเทียบโมเดลต่อโมเดลในสเปคที่เท่ากันนะคะราคาไม่ได้แพงขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่เลยตีไปไม่เกินหลักสิบหลักร้อยแต่ถ้าเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยคุณปาว่าไงครับ
จริงๆก็ต้องแจ้งอย่างนี้ว่า ในหน้างานจริงอ่ะ
อ่า
อาจจะมีลูกค้าแบบว่าโทรมาหาเราหลังจากติดตั้งเสร็จว่ากล้องตัวเนี้ยมันดับช่วยดูให้ผมหน่อยหรือว่าผมอยากเปลี่ยนชื่อกล้องผมอยากแก้ไขวันที่เวลากล้องมันดับไปแล้วเวลามันไม่ตรงประมาณนี้ครับซึ่งปัญหาพวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้
อ่า
Smart Managed Switch เนี่ยเข้าไปรีโมทผ่านมือถือช่างขอ permission จากลูกค้าแล้วก็แก้ไขให้ลูกค้าได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เสียค่าน้ำมันแล้วก็ค่าช่างเข้าไป service ตรงนี้นะครับต้อง
อ่า
weight ดูว่าค่าใช้จ่ายที่เราประหยัดค่าน้ำมันค่าช่างเนี่ยสามารถ
ลดลงได้เยอะแค่ไหน อย่างถ้าเกิดสมมติราคา Switch ธรรมดากับ Switch แบบ manage ต่างกันประมาณ 200 บาทสมมตินะแต่ถ้าเทียบกันแล้วเราเชียร์แบบธรรมดาให้ลูกค้าหรือตั้งแบบธรรมดาให้ลูกค้า
อือหือ
แต่เวลากล้องดับหรือกล้องออฟไลน์หรือลูกค้าอยากเปลี่ยนวันที่ เราต้องเข้าไปขับรถอยู่ไกลประมาณ 50 โล ซึ่งต้องเติมน้ำมันประมาณ800 บาท กลายเป็นว่าเราต้องหักไปแล้ว 200 กับ 800 ต้องเทียบกันแล้ว 600 บาทส่วนต่างเนี้ย กลายเป็น Smart Managed Switch ถูกกว่าซะงั้นลด cost ได้ด้วย
ใช่ครับ
เพิ่มกำไรให้กับช่างติดตั้งด้วย แถมง่ายกับ end user เพราะว่าเราไม่ต้องรอคิวให้ช่างเข้าไปเพื่อ service เพื่อเปลี่ยนวันที่ อันนี้คือความง่ายค่ะ แล้วก็ประหยัด แล้วก็เรื่องราคาสมเหตุสมผลมาก คุ้มค่าที่สุดเลย
ดีครับ เยี่ยม
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าทาง user ก็ดี หรือว่าทางช่างก็ดีนะคะ ทัก inbox มาหลังบ้านได้ มีน้องแอดมินคอยตอบตลอดค่ะ หรือว่าท่านไหนที่มีข้อแนะนำแล้วกันในอนาคตอยากให้เรารีวิวสินค้าตัวเนี้ยเพิ่ม ฉันอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปื้มและปาล์มลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ง่าย 3 2 1 จบกันแล้วนะคะ เรียบร้อย
3 2
ซึ่ง Smart Switch ดีทีเดียวค่ะปาล์มว่าไงคะ Q&A จากทางบ้านกัน